ไทยละทุกวันศุกร์ช็อป หนึ่งพัน ฟรี หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน คนแรกที่สมัคร ห้าดาวให้สุขกับสิทธิพิเศษหนึ่งแถมหนึ่งกินเที่ยวช็อปถึง สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้บัตรเครดิตกสิกรไทยให้คุณสุขได้ทุกวัน
รู้แล้ว
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน
หมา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 
เสน่ห์หญิงชายวอดวายในเรื่องใหม่ Axe Energy for Men
ว้าวดีนี่
คู่นั้นน่ารักแต่คู่เนี้ยน่าฟัดแป้งเด็กมินิเพียวแพ็คคู่หอมราคาน่าฟัด เจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
อืมอืม
ค้นหากลิ่นหอมที่ไม่เคยมีมาก่อน ครั้งแรกที่ขาวโอโม่ภาษานกลิ่นหอมจากลิลลี่และออคิดในโอโม่พลัสรีเฟรชใหม่
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน เจยเจย
คำพูดบางคำของท่านน่ะมันมีมิติ มันไม่ใช่การพูดตรงๆ
เย็น
ไม่ได้บอกว่าเธอ
แจ่ม
อย่างนี้นะทำอย่างนั้น
น้อง Keane ครับ หันหน้ามาหน่อยครับ
ฟังแล้วต้องกลับไปคิดเอาเองว่า
น้อง Keane ครับ ไหนยิ้มหวานให้ดูหน่อย ยิ้มหวาน ไหนตุ๊กแกร้องยังไง ตุ๊กแกร้องยังไง ใหญ่ เอออู ไหนพูดเด็ดดีหน่อย เด็ดดี น้อง Keane ครับ เด็ดดี
เริ่มต้นตั้งแต่วัยเยาว์ช่วยปกป้องผิวแห่งวัยแรกสาวด้วยเซรั่ม
กุ๊กไก่ร้องยังไง
เปล่งประกายความสวย
กุ๊กกุ๊ก
ดูอ่อนเยาว์
หมาร้องยังไง
จากผู้เชี่ยวชาญ
บ๊อกบ๊อก
เอสเตลอเดอร์
ไหนน้อง Keane ยิ้มหวานหน่อยครับ น้อง Keane ครับยุยตกเลย ไหนน้อง Keane ยิ้มหวานให้ดูหน่อย น้อง Keane ครับ
เอาของแกไปเลย
แบบนี้ล่ะ เอาของฉันไปโยนทำไม เพน
ใส่หัวแกออกจากบ้านนี้ได้แล้ว
พี่เพน พี่เพนไล่ฉันแล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหน ขอฉันอยู่ต่อเถอะนะพี่เพนนะ
ไม่ได้ แกมาเลี้ยงลูกไม่ดีอ่ะปล่อยไปแย่งผัวชาวบ้านเขา แกมันต้องรับกรรมของแกเหมือนกันแหละ เก็บของไว้ใส่แล้วออกไปซะ เลี้ยงลูกภาษาอะไร
ไหนยิ้มหวานให้ดูหน่อยครับย่ายิ้มหวาน
เกิดอะไรขึ้น
คนไหนชื่อน้อง Keane ยกมือขึ้น
จะทำกูเองนี่แหละ
ไหนคนไหนชื่อน้อง Keane ยกมือขึ้น เย้
แล้วเหรอ อืม
แพ้แพ้อย่าลูกแพ้
เออ แต่งเนื้อแต่งตัวอย่างกับคุณนายน่ะโถ่เอ้ยอีไล่
มึงยังไม่ได้
มึงมั่งไม่ใช่กู
นี่เพนแม่กูเป็นแม่ยายของคุณหลวงแม่กูมีสิทธิ์อยู่ที่นี่
โอ้ยฝันไปเถอะ มึงเก็บข้าวเก็บของของมึงเนี่ยนะออกไปจากบ้านมึงไล่สองแม่ลูกออกไปแล้วเว้ย คนอย่างมึงเหรอ อกตัญญูกินบนเรือนขี้รดบนหลังคา ไม่เชื่อ
แก อยากเจอกูใช่ไหม
เออได้เลยมึงเข้ามาสิกูไม่กลัวมึงหรอก เข้ามาสิ
ไม่
โอ้หน้าอย่างมึงไม่ใช่คนใช้โธ่ ไม่รู้จะด่าอะไรมึงดีนะ
จบแล้วน้อง Keane ไหน bye bye หน่อย น้อง Keane ครับ bye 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 น้อง Keane ครับ bye bye หน่อย bye bye น้อง Keane ครับไปละ bye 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 จุ๊บ bye จุ๊บ จุ๊บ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 